นี่ตำรวมทะเล
พี่เอาตำปลาครกหนึ่งจ้ะ
ใครมาใหม่เราทำ ฝนตกแล้ว ขอกระท้อนใส่ถุงอย่างเดียว ขอกระท้อนใส่ถุงอย่างเดียว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สั่งได้นะคะสวัสดีค่ะ ไปโคกเดียวเดี๋ยวพ่อค้าขอวางตรงนั้นเด้อนะครับ ขอวาง มีใครสั่งรวมทะเลไหมก่อนหน้านี้ไม่มีนะ จะเอาให้ก่อนนะ ตำปูม้าแก้งานให้แล้วนะ อ่ะมารับส้มตำด้านข้างเด้อเหลือกระท้อนใส่ถุง นะครับเหลือกระ
สีสันสวยมากวันนี้ ทำเองเลยเหรออ๋อ ใส่ใบเตยด้วย
พับเข้าไปข้างในไม่ใช่อย่างนั้นนางดำ พับแค่แขนเสื้อ พอแล้วพอแล้วพอแล้วเอาลง เอาลงเลยเอาลงเอาลงเลยพอแล้ว
อืม
งงกันนะครับ
หลายครกยังเนี่ย
ยังเลย
อ๋อเพิ่งเริ่มเหมือนกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สรุปว่าไม่เจอใช่ไหมไม้นั้นไม่รู้ไปหายที่ไหนเดี๋ยวต้องไปตามหาที่นู่น
นาเดียอ๋อถ่ายรูปด้วย ขอบคุณค่ะ ได้ไหม
เขาถ่ายวิดีโอ
นาเดียเรียบร้อย ของนาเดียเรียบร้อย ใส่ถุงกลับบ้านเนาะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอหอยแครงนางรำเอามาเลยนะ เดี๋ยวแกะเอง ขอหอยแครงเอามาเลย เอ้า เป็นปูม้าหรือร่วมทะเล เดี๋ยวจานนี้เราจะตั้งไว้ก่อน